นะทีนี้ระบบธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นระบบอะไรนะระบบธุรกิจเหล่านั้นจะต้องเป็นระบบอะไรยกตัวอย่างนะถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยนะคะระบบธุรกิจที่จะทำให้คุณสามารถผลิตเงินให้กับคุณได้ตลอดเวลาเนี่ยยกตัวอย่างเช่นคุณเป็นเจ้าของโรงแรม คุณเป็นเจ้าของคอนโดแบบสิบห้องยี่สิบห้องสามสิบห้องคุณเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะคะคุณเป็นเจ้าของเอ่อแฟรนไชส์นะคะยกตัวอย่างเช่นคุณเป็นเจ้าของเซเว่นอ่ายกตัวอย่างง่ายๆนะคุณเป็นเจ้าของเซเว่นนะทีนี้คุณดูนะเซเว่นหนึ่งเซเว่นเนี่ยนะคะเขาจะเป็นระบบผลิตเงินสำเร็จรูปนะคะถูกปะเพราะอะไรเพราะว่าเขาติดตลาดแล้วนะคนเนี่ยเวลาจะซื้อของอะไรเนี่ยเขาก็จะเดินเข้าเซเว่นเดินเข้าเซเว่นเพราะอะไรมันติดตลาดแล้วนะแต่วันเนี้ยถ้าคุณเนี่ยเป็นเจ้าของเซเว่นนะคะคุณจะมีกำไรโดยเฉลี่ยนะคะต่อเดือนนะคะเดือนละแสนเดือนละหนึ่งแสนบาทจากระบบธุรกิจคุณแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะเขามีระบบให้คุณหมดเรียบร้อยละถูกปะคุณแทบจะไม่ทำอะไรเลยเขามีระบบธุรกิจให้กับคุณคุณสามารถที่แบบว่าระบบทำงานให้นะคะคนเข้ามาช้อปปิ้งตลอดเงินเข้าคุณทั้งวี่ทั้งวันตลอดเวลาด้วยนะคะแต่การที่คุณจะเป็นเจ้าของเซเว่นได้มันต้องใช้เงินลงทุนเพราะอะไรคะ คุณต้องเป็นเจ้าของเซเว่นคุณต้องใช้เงินลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่ สี่ถึงห้า ล้านบาทในหนึ่งสาขานะในหนึ่งสาขานะคะแต่ถ้าคุณอยากร่ำรวยเลยอ่ะคุณอยากร่ำรวยเลยคุณอยากมีกำไรเดือนละล้าน คุณอยากมีกำไรเดือนละล้านคุณต้องเป็นเจ้าของเซเว่นประมาณสิบสาขาซึ่งหมายความว่าคุณจะต้องลงทุนประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาทนะ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาทซึ่งของนกเองอ่ะ ไม่มีโอกาสนั้นแน่ๆเพราะว่าอะไรโอ้ยมันเยอะมากๆนะคะแค่สาขาเดียวเนี่ยนะคะสาขาเดียวที่จะทำให้นกได้เดือนละแสนเนี่ยนะคะทุกคนก็ยากแล้วเพราะอะไรเราไม่มีเงินที่จะไปลงทุนเปิดเซเว่น สี่ห้า ล้านกับเขาถูกปะเพราะว่าไงเงินกินเงินใช้ทุกวันนี้ก็คือแทบจะไม่มีอยู่แล้วความรู้ก็ไม่ได้มีนะไม่รู้จะไปทำยังไงไม่รู้จะไปบริหารยังไงไม่รู้จะไปคิดยังไงวางแผนยังไงไม่รู้จะมีที่ปรึกษาไหมนะมีเงินอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีความรู้ด้วยนะต้องมีความรู้นะเกี่ยวกับเซเว่นเกี่ยวกับการบริหารเงินการบริหารธุรกิจถูกป่ะแต่ว่าระบบเขาเนี่ยเป็นระบบสำเร็จรูปเลยนะคะลูกค้าเข้ามาอัตโนมัติเลยไม่ว่าเขาจะไปตั้งที่ไหนจะมีลูกค้าเดินเข้ามาซื้อสินค้าในเซเว่นตลอดเวลานะคะทำให้คุณอ่ะถ้าคุณเป็นเจ้าของเซเว่นเนี่ยคุณก็จะมีกำไรกระแสเงินสดเข้าวิ่งเข้าหาคุณตลอดแต่ประเด็นมันคือว่าเข้าใจแหละ เข้าใจแหละว่ามันมันจะต้องมีเงินเข้าหาเราตลอดแต่ว่าประเด็นคือเราไม่มีเงินไง เราไม่ได้มีเงินที่จะไปเปิดเซเว่นไงทุกคนเพราะว่าอะไรมันเยอะนะคะมันเยอะมากๆอะกว่าที่เราจะได้มาแล้วไม่รู้ว่าเราจะคืนทุนเมื่อไหร่คุณลงทุนไปสี่ล้านคุณได้กำไรมาเดือนละประมาณหนึ่งแสนอะโอ้คุณคิดว่ากี่เดือนอะสี่ สี่สิบเดือนถูกปะ สี่สิบเดือนนะทุกคนนะคะสี่สิบเดือนอะกว่าที่จะสามารถจะปลดหนี้ได้สี่สิบเดือนหรือกี่ปีอะสามปีสี่ปีอะ สามปีสี่ปีนะถ้าคุณได้กำไรต่อเดือนคือเดือนละแสนนะถ้าคุณเป็นเจ้าของระบบเซเว่นซึ่งนะคะนกไม่มีปัญญาแน่ๆไปกู้ตังไปหาตังสี่ล้านมาเปิดเซเว่นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ Droprich นะคะ Droprich เนี่ยก็เลยเปิดนะคะเป็นระบบธุรกิจนะคะ Droprich ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะให้กับเปิดเป็นการให้โอกาสกับคนที่อยากเป็นเจ้าของระบบธุรกิจ แต่ไม่มีเงิน ไม่มีความรู้ อ่าไม่มีทั้งเงินด้วยแล้วก็ไม่มีความรู้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอสนะคะหรือพี่กุมภาเนี่ยที่เปิด Droprich ขึ้นมาเนี่ยเลยอยากจะให้โอกาสกับคนทุกคนที่ทั้งไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีความรู้ค่ะได้มาเป็นเจ้าของระบบธุรกิจโดยที่คุณไม่ต้องมาลงทุนสต็อกของแต่คุณสามารถเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันร่วมกันกับเราได้เลยอ่าสามารถเป็นเจ้าของร่วมกันกับทาง Droprich ไปได้เลยนะคะโอเคปะโอเคไหมนะเพราะฉะนั้น Droprich เป็นระบบธุรกิจสำเร็จรูปที่สามารถจะผลิตเงินให้กับคุณได้ตลอดเวลาก็เปรียบเสมือนเป็นเซเว่นโดยที่คุณไม่ต้องซื้อของมาไว้ในในเซเว่นอะแต่ว่าทางแอปเขามีสินค้าอยู่ในแอปอยู่แล้วแต่ถ้าคุณสามารถพาคนมาเข้าเซเว่นได้แล้วก็คุณทำการตลาดไปทำทำทำโฆษณาไปแล้วคนมาเข้าเซเว่นแล้วเขาเขาเข้ามาช้อปปิ้งใช่ปะคุณก็จะได้กำไรสูงสุดคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไง โอเคไหมโดยที่คุณไม่ต้องมาลงทุนสินค้าทุกตัวที่อยู่ในเซเว่นนะคะเข้าใจไหมใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาให้นกหน่อยนะคะใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาให้นกเลยนะคะทีนี้จะอธิบายต่อเลยนะ Droprich เนี่ยรูปแบบของเขาเป็นแอปเนี่ยนะคะใครยังไม่ได้แชร์บ้างกดแชร์ให้ก่อนใครยังไม่ได้แชร์กดแชร์ให้ก่อนเร็วนะ Droprich นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมสินค้าสุขภาพความงามนะคะหกสิบถึงเจ็ดสิบแบรนด์นะคะหกสิบถึงเจ็ดสิบแบรนด์นะคะทีนี้นะคะเขาเป็นแอปช้อปปิ้งถูกปะแอปช้อปปิ้งทั่วไปเนี่ยสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือเขาอยากให้มีคนมาโหลดเขาอยากได้มีคนแบบมาโหลดแอปเยอะๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแอปอื่นเนี่ยเขาจะทำการตลาดแบบไหนเขาจะใช้เงินนะคะไปการไปซื้อพรีเซนเตอร์นะคะไปซื้อไปเอาพรีเซนเตอร์มาโฆษณานะคะเอาเงินไปทำการตลาดไปจ่ายค่า ad โฆษณาเพื่อแบบว่าไปจ่ายค่าโฆษณาทางทีวีหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อให้คนมาโหลดแอปอย่างเช่นมีโปรแบบส่งฟรีมีโปรส่วนลดนู่นนี่นั่นคนก็จะเข้ามาโหลดถูกปะคนก็จะเข้ามาโหลดเป็น user หรือว่าเป็นผู้ใช้กับแอปนั้นๆนะคะแต่ Droprich เนี่ยก็อยากได้ให้คนมาโหลดเยอะนั่นแหละนะคะแต่เขาไม่ได้เอาเงินอะนะคะไปไปไปทำการตลาดไปยิง ad แล้วก็ไปจ้างพรีเซนเตอร์เขาไม่ได้เงินไปจ่ายตรงนั้นเลยเขาก็เลยสามารถเอาเงินอะมาจ่ายให้กับเราได้นะคะสูงสุดก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราเนี่ยมีหน้าที่คือพาคนมาโหลดแอป เรามีหน้าที่คือพาคนมาโหลดแอปโอเคป่ะอ่าทีนี้ในวันแรกนะคะในวันแรกนะคะทุกคนนะคะจะเข้าเรื่องแล้วนะต้องจดนะทำความเข้าใจเบื้องต้นด้วยนะถ้าไม่เข้าใจคือไม่เข้าใจนะไม่ย้อนแล้วนะโอเคป่ะตั้งใจฟังด้วยนะทีเนี้ยนะคะวันแรกของนกเนี่ยที่มาเนี่ยทุกคนนกก็เป็นคนใหม่นกก็เป็นคนใหม่ซึ่งนกไม่มีความรู้ว่าออนไลน์มันจะเป็นยังไงแล้วก็คือเราไม่สำเร็จมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนกก็คือเริ่มมีความกลัวนะนกก็มีความกลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมเราจะมีคนมาโหลดแอปกับเราไหมนะ ใครจะมาโหลดกับฉันว่าเพื่อนในเฟซฉันก็มีนิดเดียวคนก็ไม่ค่อยจะคบฉันว่าจะไปเป็นหนี้เขาถูกปะคนคนก็ไม่เริ่มจะคบแล้วเราก็คือไม่มีเพื่อนเลยอะทุกคนในเฟซเนี่ยน้องมีเพื่อนแค่ร้อยเดียวอะแล้วก็คือใครก็ไม่รู้ด้วยอะนะใครก็ไม่รู้อะแบบเฮ้ยใครจะมาโหลดกับฉันอะเริ่มกลัวเราเริ่มกลัวใครบ้างมีความรู้สึกว่ากลัวนะใครมีความรู้สึกว่าฉันกลัวจังเลยอะฉันกลัวว่าจะไม่มีคนมาซื้อฉันกลัวว่าจะไม่มีคนมาช้อปปิ้งฉันกลัวว่าจะไม่มีคนมาโหลดแอปนะคะนกเป็นอย่างนั้นเลย นกเป็นอย่างนั้นนะคะทีเนี้ยนกก็เลยเข้ามาเรียนรู้ในบริษัทนกถึงได้มารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทเขาลงทุนให้กับเราทั้งทำการตลาดและก็หลายๆอย่างเพื่อให้เราสามารถพาคนมาโหลดแอปได้ง่ายๆนะคะจดเลยนะคะหนึ่งนะคะเขาลงทุนผลิตสินค้าเอามาไว้ในแอปพลิเคชันให้กับเรา หกสิบถึงเจ็ดสิบ แบรนด์เนี่ยโดยที่เราไม่ต้องมาลงทุนผลิตสินค้าเอามาไว้ในแอปเลยแต่เราได้เป็นเจ้าของร่วม แต่เราได้เป็นเจ้าของร่วมโอเคไหมสอง สองนะบริษัทค่ะลงทุนทำแอปพลิเคชันให้กับเราซึ่งการทำแอปนะคะมันไม่ใช่ว่าทำสามวันห้าวันเสร็จโอ้ยกว่ากว่าเขาจะทำได้อะระยะเวลาแบบเกือบปีนะกว่าจะยื่นนะคะยื่นเกี่ยวกับกฎหมายในประเทศไทยยื่นเกี่ยวกับกฎหมายออนไลน์ยื่นเกี่ยวกับแบบกฎหมายทาง Android iOS รุ่นมือถือต่างๆนะคะกว่าจะมาออกมาเป็นแอปให้เราเนี่ยใช้งานได้หรือว่าให้ลูกค้าทำการโหลดกับแอปเราได้ง่ายๆเนี่ยใช้เวลานานมากกว่าจะได้และใช้เงินเยอะมากๆนะคะบริษัทคือลงทุนให้ใช้เงินแบบเยอะมากๆเพื่ออะไรเพื่อที่แบบลูกค้าจะโหลดแอปมาใช้ได้ง่ายเมื่อลูกค้าโหลดแอปมาได้ง่าย ในมือถือเขาก็จะมีร้านค้าถูกปะของเรานะคะเขามีโอกาสที่จะเข้าไปช้อปปิ้งกำไรก็เลยเด้งเข้าเราง่ายๆเลยโอเคปะนี่คือแอปพลิเคชันนะคะสามจดเลยนะจดเลยนะสามบริษัทลงทุนเกี่ยวกับระบบหลังบ้านแปลว่าวันนี้คุณไม่ต้องไปแพ็คจัดส่งไม่ต้องไปแพ็คจัดส่งนะคะไม่ต้องไปคำนวณเงินว่ากำไรมันจะเด้งมายังไงเป็นระบบ เอ ไอ คำนวณให้พร้อมแล้วก็ระบบการจัดส่งเนี่ยคุณก็ไม่ต้องซื้อสินค้ามาตุนแล้วก็ไปแพ็คส่งเขาไม่ต้องลูกค้าสามารถกดจิ้มนะเอาในแอปพลิเคชันได้เลยกดจิ้มเอาในแอปพลิเคชันได้เลยเราไม่ต้องไปโฆษณาขายนะคะเราไม่ต้องไปบิวลูกค้าเราไม่ต้องไปขายเขาเขาสามารถที่จะกดจิ้มเอาในแอปเขาช้อปปิ้งปุ๊บกำไรคือเด้งเข้าเราเลย โอเคป่ะ สี่อันนี้จด อันนี้ต้องจดเลยนะคะบริษัทก็คือลงทุนผลิตสินค้าเซ็ตทดลองออกมานะคะลงทุนผลิตสินค้าเซ็ตทดลองออกมาให้เราทำการตลาดก็คือทำการแจก อ่ะทีนี้มีคำถาม มีคำถามทุกคนนะทุกคนคิดว่าถ้าวันนี้เราเอาสินค้าไปโพสต์แจกอ่ะคุณเอาสินค้าไปโพสต์ขายกับคุณเอาสินค้าไปโพสต์แจกฟรีคุณคิดว่าลูกค้าเนี่ยจะทักหาใครเยอะกว่ากันระหว่างที่คุณไปโพสต์ขายกับคุณไปโพสต์แจกอ่ะทางไหนเยอะกว่ากันทุกคนว่า ขายหรือแจก คิดว่าขายหรือแจกที่ลูกค้าจะทักมาหาเยอะ ถูกต้องแจก แจกแน่นอนนะคะเพราะอะไรคนชอบของฟรีคนชอบอยากลองคนอยากได้คูปองช้อปปิ้งฟรีนะคะแล้วนกก็ใช้จุดนี้แหละในการทำการตลาดเพื่อให้คนมาโหลดแอปกับนกนะคะนกก็ใช้จุดนี้ในการทำการตลาดนะเพื่อให้คนมาโหลดแอปกับนกโอเคป่ะโอเคไหม ทีนี้นะคะทีนี้นะคะนกทำแบบไหนบ้างนะคะนกทำการไปกินสินค้านะคะนกมีผลลัพธ์นะคะนกเกิดผลลัพธ์สินค้าเพื่อเกิดความมั่นใจแล้วนกก็ทำคลิปออกมานะคะแล้วก็เอาคลิปของบริษัทที่มีให้เนี่ยไปทำการโพสต์แจกเลยนกจะไปโพสต์ในสื่อโซเชียลต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นกำไรที่นกได้ต่อวันเนี่ยทุกคนจะไม่ไม่มีการยิง ad โฆษณานะคะนกไม่เสียตังค่า ad โฆษณาเลยนะคะนกทำฟรีหมดเลย นกทำฟรีหมดเลยนะคะนกไปนะคะทำการโพสต์ลงแพลตฟอร์มต่างๆเดี๋ยวจะบอกให้ว่าลงแพลตฟอร์มไหนบ้างนะคะไปโพสต์แจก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 ไปอ่ะแจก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 ไปเรื่อยๆแจกแจกไปเรื่อยๆนะคะโพสต์แจกแจกแจกไปเรื่อยทีเนี้ยลูกค้าเห็นมีคนเห็นนะคะมันจะมีสิ่งมันจะมีแพลตฟอร์มที่แบบนำส่งได้ดีมากๆคือแบบคนเห็นอะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนอะทุกคนมีคนเห็นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านถ้ามีคนแบบว่าสนใจค่ะอยากลองค่ะมันก็จะยิ่งดันคลิปเราไปเรื่อยเลยจะยิ่งดันคลิปเราไปเรื่อยๆเลยโอเคป่ะทีเนี้ยเราไปแจก คนทักมาหาเรานะคนทักมาหาเราเข้ามาโหลดแอปกับเรานะเขาได้สินค้าไปลองกินนะเขาชอบเขากลับมาช้อปปิ้งกำไรเนี่ยจะเด้งเข้าแอปเราเนี่ยชิ้นละสามร้อย หกร้อยแล้วก็แปดร้อยบาทนะคะสามร้อย หกร้อย แปดร้อยบาทจดนะ จดนะนะคะจดนะเนี่ยมันจะเด้งมาแบบนี้เลยทีนี้นะคะการทำการตลาดเนี่ยทุกคนนะคะมีใครบ้างวันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าลูกค้าทักมาฉันจะตอบยังไงดี ฉันคุยกับคนไม่เก่งอ่ะ ฉันจะไม่รู้จะพิมพ์ยังไงไปหาเขาอ่ะจะตอบเขาว่ายังไงดีอ่ะคือคุยไม่เก่งอ่ะแล้วไม่รู้จะคุยยังไงกลัวกลัวลูกค้าทักมาจังเลยถ้าเกิดว่าเขาทักมาขอเซ็ตทดลองกับฉันฉันจะทำยังไง ตอบลูกค้าไม่เป็นเคยปะเป็นไหม พูดไม่เก่งไม่มีความรู้ไม่รู้จะพิมพ์ตอบกับเขายังไงดีถ้าเขาทักมาจะจะบอกกับเขาว่ายังไงดีเนี่ย ใช่ปะมันจะบอกว่าทุกคนนะคะระบบเนี่ยนะคะบริษัทตอนนี้เขามีระบบ support ให้เรานะบริษัทตอนนี้เขามีระบบ support ให้เราเลยนะมีระบบ support ให้เราก็คือว่าคุณไม่ต้องมานั่งตอบลูกค้าเอง ไม่ต้องมานั่งตอบลูกค้าเองนะเวลาที่เราโพสต์ไปเนี่ยทุกคนนะเวลาที่เราโพสต์คลิปไปเนี่ยให้คุณใส่ลิงก์ไปด้วยนะคะจดเลยนะคะให้คุณใส่ลิงก์ไปด้วยลิงก์นั้นเรียกว่าลิงก์เพิ่มเพื่อน ไลน์ โอ เอ นะลิงก์ ไลน์ โอ เอ อ่ะจดก่อนจดก่อนนะคะเวลาที่เราลงคลิปไปนะคะลงคลิปไปเนี่ยนะคะ คลิปเกี่ยวกับการแจกเซตทดลองเนี่ยเราจะใส่ลิงก์ไปด้วยนะคะลิงก์ ไลน์ โอ เอ ไลน์ โอ เอ มันเป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยเก็บลูกค้าให้เราทั้งหมดเลย แล้วก็มีระบบตอบอัตโนมัติให้ด้วย แปลว่าถ้าวันนี้คุณเอาลิงก์ไปวางไว้ แล้วคุณเอาคลิปไปโพสใช่ปะ คนจะทักลิงก์ของคุณมา เมื่อคนทักลิงก์ของคุณมาเนี่ย จะมาเจอระบบตอบอัตโนมัตินะคะ ปุ๊บมาเลยนะคะ เจอระบบตอบเสร็จปุ๊บลูกค้าเข้ามาดูนะคะ ลูกค้าเข้ามาช้อปปิ้งนะ ลูกค้าเข้ามาดูใช่ไหมอ่า ลูกค้าเริ่มเข้ามาดูเสร็จปุ๊บเนี่ย ลูกค้าทำการจิ้มเลย ลูกค้าอยากได้อยากลอง พอจิ้มเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะทุกคน เขาจะไปเจอระบบตอบอัตโนมัติ ลูกค้าคนนั้นก็จะทำการโหลดแอปเอง ลงทะเบียนเอง และสามารถเข้าไปกดรับสินค้าเซ็ตทดลองเองด้วย โอเคปะหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ การตอบคำถามทุกอย่าง หรือว่าการคุยกับลูกค้า คุณไม่ต้องมีประโยคไหนที่คุณพิมพ์เองเลย ไม่ต้อง เพราะว่าเรามีระบบตอบกลับเลยเรียกว่าสคริปต์ให้นะคะ มีสคริปต์ให้ เราแค่เวลาที่เราจะตอบลูกค้าเนี่ย เราแค่เข้าไปในแอป แล้วก็คือกดบวก กดส่ง กดบวก กดส่งให้กับลูกค้าได้เลย จิ้มส่งได้เลยนะคะ อันนี้คือระบบสคริปต์เนี่ยที่จะมีให้นะคะ ที่จะมีให้กับทุกคนเป็นระบบ support เพื่อให้คุณทำงานง่ายนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยนะคะ ไม่ต้องแบบว่ามานั่งพิมพ์ว่า เอ้ย มานั่งคิดว่าฉันจะตอบยังไงกับลูกค้าดี ไม่มีเลยที่คุณจะมานั่งพิมพ์ตอบลูกค้า แต่เรามีระบบการตอบกลับอัตโนมัติ และก็มีสคริปต์ให้กับคุณด้วย โอเคไหม ทีนี้นะคะ เดี๋ยวนกจะเปิดนะคะ ไลน์ โอ เอ ให้กับทุกคนดูนะ ว่าสิ่งที่คุณจะได้ไปเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง ตอบอัตโนมัติยังไง โอเคไหม อยากเห็นไหม อยากเห็นไหมเพื่อนๆ <coughs> อยากเห็นไหม อ่ะ มา เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะสับกล้องก่อนนะ เดี๋ยวจะสับกล้อง โอ้ยเดี๋ยวเช็ด เช็ดคอมแป๊บนึงเช็ด iPad แป๊บนึงนะ ลายมาก <laughs> ลายมาก อ่ะ เดี๋ยวสับกล้องก่อน มีระบบในการ support เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มีเวลาไม่มีเวลาตอบเป็นตอบไม่เป็นไม่ต้องเลยทุกคนจะมีระบบ support ให้นะคะ จะมีระบบ support ให้อยู่แล้ว มา เห็นไหม เห็น โอเค <coughs> อ่ะดูนะ บล็อกก่อน อันนี้นะคะทุกคน อ่า อ่ะ เห็นเนาะ เห็นเนาะ โอเค ทีนี้นะ อันเนี้ยนะคะ คือโปรไฟล์ ไลน์ โอ เอ แต่ว่าน้องจะให้ดูแอป ไลน์ โอ เอ ก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไง แอป ไลน์ โอ เอ คืออันนี้นะคะ เขียนว่า ไลน์ Official Account นะคะ จะเขียนว่า ไลน์ Official Account โอเคไหม ซึ่งเราสามารถโหลดมาได้ เราสามารถโหลดมาได้จาก Play Store ได้เลยนะคะ เราสามารถโหลดมาได้จาก Play Store ได้เลยนะคะ แต่ว่าบริษัทจะมีการเซตนะคะ จะมีการเซตตัว ไลน์ โอ เอ ให้กับเรานะคะ จะมีการเซตตัว ไลน์ โอ เอ ให้กับเรานะคะ เรากดเข้าไปนะคะ ทีนี้นะคะ เวลาที่กดเข้ามาเนี่ยทุกคนนะคะ อันนี้คือ ไลน์ โอ เอ ของนกนะ นกกดหน้าแรกใช่ไหมนกกดหน้าแรกตรงนี้นะคะ แล้วนกกดคำว่าเพิ่มเพื่อนนะ แล้วนกกดคำว่าสร้างลิงก์นะคะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าลิงก์ ไลน์ โอ เอ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าลิงก์ ไลน์ โอ เอ โอเคไหมนกก็จะทำการคัดลอกลิงก์อันนี้นะคะ นกจะทำการคัดลอกลิงก์อันนี้นะคะ เอาไปวางในไหน อ่า ดูนะ นกจะมาวางในนี้นะคะ นกจะเอาลิงก์เนี้ยมาวางในช่อง TikTok นะคะ อ่า ให้ดูนะคะ นกจะเอาลิงก์นี้นะคะ มาวางในช่อง TikTok เห็นไหมเนี่ยคือลิงก์ ไลน์ โอ เอ ของนก เห็นปะนกเอามาวางในนี้นะ อ่า เอามาวางในนี้นะคะ แล้วก็นกก็ไปใส่ในเฟซด้วย ดูนะ นกไปใส่ในเฟซด้วย อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะคะ ในเฟซนี่ เห็นปะนกจะเอามาใส่ในเฟซ เห็นไหม ก็คือตรงนี้ อ่า เลื่อนมาอีกนะคะ ใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่นะคะ ใส่ตรงโพสต์แรกนะคะ โพสต์แรกนกก็ใส่ ไลน์ โอ เอ ไว้ เห็นปะ เนี่ยคือลิงก์เพิ่มเพื่อน แปลว่า ถ้าเขาดูคลิปเรา เขาสนใจ เขาจะจิ้มลิงก์ตัวนี้มา เพราะเราเขียนว่าอะไร สอนฟรี แอดไลน์ได้เลย ใช่ปะ สนใจสินค้ารับเซ็ตทดลองฟรีนะคะ แอดไลน์ได้เลยจ้า เราใส่แบบนี้ไว้ ถูกปะ อ่า เขาก็จะจิ้มไง พอเขาจิ้มปุ๊บเนี่ย ทุกคนพอเขาจิ้มปุ๊บเนี่ย มันจะเด้งมาหน้านี้เลยค่ะ มันจะพาเด้งมาที่หน้านี้เลย อ่า เขาเรียกว่าหน้าโปรไฟล์ ไลน์ โอ เอ มันจะเด้งมาที่หน้านี้ แต่อันนี้ไม่ใช่หน้าของนกนะ อันนี้เป็น เป็น เป็น ไลน์ โอ เอ ตัวอย่างของทางบริษัทที่เราจะเปิดให้กับทุกคนดูนะคะ เห็นปะ เป็นตัวอย่างของทางบริษัทที่เราเปิดให้ดูนะคะ อันนี้คือ ไลน์ โอ เอ อ่า เนี่ย นี่คือหน้าบอสเนี่ย เห็นปะ ชื่อบริษัท Droprich Group นะคะ ลูกค้าเวลาเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาสามารถที่จะเลื่อนดูโปรไฟล์ได้นะคะ เขาสามารถที่จะเลื่อนดูอะไรต่อมีอะไรได้ ก็คือการตลาดของแอปเราเป็นการตลาดแบบ Affiliate Marketing อ่า แล้วก็มีแอปสร้างรายได้เนี่ยจะมีวิดีโอให้ดูนะ สามารถสร้างรายได้ได้ทุกวันนะคะ มีใบจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เห็นปะ อ่า จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะ จดสคบเรียบร้อยนะนะคะ จดนะคะ ภาษีนะคะ การเสียภาษีภพสองศูนย์เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็คือจดทะเบียนพาณิชย์เนี่ย การขายออนไลน์เรียบร้อยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแอปเราเนี่ยนะคะ กว่าจะมาเป็นแอปได้เนี่ย คือผ่านกฎหมายทุกสิ่งอย่างถูกต้องตามกฎหมายหมดเลย ลูกค้านะคะ ก็จะไม่ได้ถามเราแล้วทีเนี้ยว่าลูกโซ่ไหมอะถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า เขาจะไม่ถามเราเลยทุกคน เพราะอะไร เพราะเรามีเอกสารยืนยันครบหมดทุกอย่าง อ่า มีเอกสารยืนยันครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้อ่ะเป็นแอปช้อปปิ้งใช่ปะ สามารถทำเงินได้ทำกำไรได้เห็นปะ มีแอปพลิเคชันอ่ะดาวน์โหลดได้ด้วยนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปได้นะคะ สามารถกดเข้ากลุ่มเรียนรู้งานได้มีคูปองแจกฟรีให้ด้วยสำหรับลูกค้าเห็นปะทีเนี้ยเขาต้องการที่จะแชทคุยกับเราทุกคนนะคะลูกค้าเนี่ยนะคะกดจิ้มลิงก์ไลน์เรามาเรียบร้อยแล้วเขาต้องการแชทคุยกับเราเขาจะทำการกดจิ้มเพิ่มเพื่อน เขาจะทำการกดจิ้มเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะคะเมื่อเขากดจิ้มเพิ่มเพื่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนนะคะจะมีระบบตอบอัตโนมัติเด้งมาบอกเลยเด้งมาอัตโนมัติเลยโอเคป่ะจะมีระบบเด้งมาอัตโนมัติเลยดูนะนกจะจิ้มบวกให้ดูนะทุกคนจะเห็นเลยว่าทุกคนจะได้ระบบเดียวกันหมดนะคะจะได้ระบบเดียวกันหมดเลยนะคะบริษัทจะเซตให้นะนกกดนะ อ่าเด้งมาเห็นไหมมันจะเด้งมาอัตโนมัติเห็นป่ะ เห็นป่ะนี่เห็นไหม ลูกค้าปุ๊บเนี่ยพอเด้งปั๊บเนี่ยลูกค้าจะเจออะไรบ้างหนึ่งเขาจะเจอสินค้าเซ็ตทดลองอ่ามีไฟเบอร์ด้วยเห็นปะกดฟรีจิ้มฟรีนะคะ ฟรีนะจากสองร้อยสี่สิบบาทสามารถกดรับฟรีได้เลยอ่ากดรับฟรีได้เลยนะคะจะมีตัวคอลลาเจนนะคะผิวขาวใสมูลค่าตัวเนี้ยโอ้ยเป็นเก้าร้อยเก้าสิบนะทุกคนคือแน่นมากนะข้างในคืออัดแน่นมากๆอัดแน่นมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าลูกค้าได้กินไปเนี่ยได้กดรับไปจากมูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะมีว่าเขาจะเป็นสิวนะคะหรืออยากขาวใสเนี่ยเขาสามารถเอาไปกินได้อัดเลยวันละสี่เม็ดเช้าสองเย็นสอง มูลค่าจากเก้าร้อยเก้าสิบก็จะเหลือแค่เจ็ดสิบบาท ลูกค้าสามารถเข้าไปกดรับได้เลยโอเคไหมอ่ะตัวนี้อีก วิตามินบำรุงสายตาเห็นปะวิตามินบำรุงสายตาจากมูลค่าสี่ร้อยกดรับในราคาแค่เจ็ดสิบบาทวิตามินซีก็คือเสริมภูมินะคะเจ็ดสิบบาทชุดคุมหิวกาแฟโกโก้ชานมชาไทยชาเขียวเห็นปะ ก็จะกดรับในราคาแค่เจ็ดสิบบาทจากหกร้อยเลยนะเหลือแค่เจ็ดสิบทุกคนห่อใหญ่มากอันเนี้ยนะคะแล้วก็จะมีตัวอาหารเสริมสำหรับผู้ชายที่ช่วยแบบเรื่องของอึดทนนานใหญ่สามารถเข้าไปกดรับได้ผู้ชายก็กดรับได้ผู้หญิงก็กดรับได้เอาไปให้แฟนกินนะคะก็จะเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่สามสิบนาทีแรกเลยว่า เม็ดเดียวเกี่ยวโตะล้มตึงเลยจ้ะนะคะเม็ดนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยากรู้อยากลองก็ลองไปกดรับฟรีดูนะคะไม่ใช่กดรับฟรีกดรับในราคาแค่เจ็ดสิบบาทนะคะคุ้มมากนะคะหนึ่งเม็ดคือเกิดผลลัพธ์นะคะทั้งคืนโอเคป่ะนะใครอยากลองก็เอาไปลองนะคะนี่คือเซตทดลองที่เนี้ยลูกค้าเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนลูกค้าเขาอยากละเขาอยากจะกดรับละนะคะสิ่งแรกเลยที่เขาจะทำคือเขาจะอ่านก่อนอ๋อมันเป็นแอปช้อปปิ้งนะเราจะต้องโหลดแอปก่อนนะนี่ลูกค้าก็จะทำการอะไรอ๋อโหลดแอปครั้งแรกใช้ได้คูปองสามร้อยโอเคโหลดเลยลูกค้าทำการโหลดทีเนี้ยนะคะโหลดผ่าน iPhone บ้างแหละนะคะ Android บ้างอะนะคะแล้วก็ Huawei นะคะเมื่อเขาทำการโหลดเสร็จปุ๊บเขาจะดูคลิปวิดีโอการลงทะเบียน
ว่าใครที่ใช้ iPhone ก็ ลงทะเบียนผ่าน Apple ไอ ดี ก็ได้นะครับ ก็สมมุติว่าลงทะเบียนผ่าน ไลน์ นะ กดไปที่ ไลน์ นะครับ
อ่าเนี่ยคือจะแนะนำการลงทะเบียนนะคะผ่านเฟซผ่าน ไลน์ ผ่าน ไอ ดี Apple นะคะสามารถลงได้เสร็จปุ๊บเมื่อลูกค้านะคะทำการลงทะเบียนนะคะผ่านเฟซผ่าน ไลน์ เรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าเนี่ยจะระบบเนี่ยจะแจ้งเตือนให้เขาอะใส่รหัสแนะนำนะคะเรานะคะเราก็ไม่ต้องพิมพ์อะไรเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันจะมีระบบตอบอัตโนมัติเขาจะรู้ว่าอ๋อเอารหัสแนะนำตรงนี้มาใส่เขาก็จะเอารหัสแนะนำตรงนี้มาใส่ในนี้อ่าเขาจะเอารหัสแนะนำตรงนี้มาใส่เขาก็จะเป็นการผูกโค้ดกับเราเรียบร้อยลูกค้าคนนั้นจะกลายเป็นลูกค้าของเราไปตลอดชีวิตเด้อ เขาจะเข้ามาช้อปปิ้งเมื่อไหร่ กำไรก็จะเด้งเข้าเราเลยเพราะอะไรเขามาจากลิงก์ของเราเขามาจากโค้ดรหัสของเราตัวนี้แหละทุกคนที่จะทำให้คุณได้เงินเยอะหรือเงินน้อยมาจากตรงนี้เลยเมื่อคุณมีโค้ดนะคะโค้ดนี้จะเป็นโค้ดของตัวเราเองเด้อของใครของมันเด้อ จะไม่เหมือนกันนะเป็นรหัสแนะนำนะคะเป็นรหัสแนะนำของเราเองนะคะโอเคไหมถ้าคุณมีรหัสนี้นะคะมีคุณเนี่ยมีหน้าที่คือทำคลิปโพสต์ออกไปนะคะเอาลิงก์ไลน์ใส่ไว้คนทักเข้ามายิ่งคนน่ะทักเข้ามาใน ไลน์ โอ เอ ของคุณได้มากเท่าไหร่ก็แปลว่าเขาก็จะโหลดแอปกับคุณมากเท่านั้นและมีโอกาสนะคะเมื่อเขาโหลดแอปกับคุณเยอะเขาก็มีโอกาสที่จะเข้ามาช้อปปิ้งเยอะถ้าเขาเข้ามาช้อปปิ้งเยอะกำไรก็จะเด้งเข้าคุณเยอะเช่นกันตัวนี้จะเป็นตัวบอกเลยว่ากำไรจะเด้งเข้าใครเพราะว่าเขาจะเป็นคนสมมติว่ามีลูกค้าช้อปปิ้งอ่ะลูกค้าคนนี้ช้อปปิ้งไปถูกปะลูกค้าคนนี้ช้อปปิ้งอ่ะทาง เอ ไอ อ่ะจะรู้เลยว่าอ่ะคนนี้มาจากลิงก์ใครอ๋อถ้ามาจากลิงก์ของเรามาจากโค้ดรหัสของเรากำไรมันก็จะมาเด้งในแอปเราไงอ่าเข้าใจไหมคะ เข้าใจเนาะทีนี้จะมาให้ดูนะจะมาให้ดู ไลน์ โอ เอ ของนกก่อน อ่ะนี่คือ ไลน์ โอ เอ นะคะของนกเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> มันจะขึ้นหน้านกใช่ไหม แล้วก็จะขึ้นชื่อนกนะโอเคปะทีเนี้ยเวลาที่ลูกค้าทักมาเนี่ยทุกคนนะทุกคนเวลาที่ลูกค้าทักมานะเขาทักมาหาเราเนี่ยนะคะมันจะมีระบบตอบอัตโนมัติให้ก่อนถูกปะเพื่อทำให้แบบว่าเวลามีคนทักมาเยอะๆเราจะได้ตอบทันเวลาเขาทักมาเนี่ยทุกคนเขาจะพิมพ์เขาทักมาเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนเขาจะมาโหลดแอปเองนะพอเขาโหลดแอปเองเขาลงทะเบียนเองเขาจะพิมพ์มาบอกเราว่าเสร็จแล้ว อ่าเมื่อเขาพิมพ์มาบอกเราว่าเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราใช้วิธีการก็คือส่งสคริปต์อย่างเดียวเลยเราจะใช้วิธีการคือส่งสคริปต์โอเคป่ะส่งสคริปต์ไม่มีตรงไหนที่เรามานั่งพิมพ์เองนะไม่มีตรงไหนที่เราจะต้องมานั่งคิดเองพิมพ์เองว่าจะพิมพ์อะไรดีไม่ต้องเลยนะคะไม่ต้องเลยนะคะทุกคนดูตรงช่องแชทเนี่ยที่มันมีตัวเลขอยู่อันนี้เขาเรียกว่าช่องแชท ช่องแชทก็คือช่องที่ลูกค้าเนี่ยทักมาเห็นไหมเขียวๆเนี่ยก็คือแบบยังไม่ได้ตอบไงอ่าทยอยตอบมีแอดมินตอบนะคะทีนี้ทุกคนดูนะช่องแชทตรงนี้เวลาตอบเนี่ยเราจะมีสคริปต์ในการตอบนะมันจะอยู่ตรงนี้ระบบข้อความต้อนรับ เออข้อความข้อความตอบกลับนะคะข้อความตอบกลับอันเนี้ยเราเรียกว่าสคริปต์นะคะสคริปต์นี้เป็นสคริปต์ของนกเองนะคะที่นกทดสอบแล้วก็ใช้มาประมาณหนึ่งปีและเป็นสคริปต์ที่ทำให้นกมีกำไรต่อเดือนก็คือเดือนละสองล้านอ่าเดือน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 มิถุนาเนี่ยได้มาล้านสามเดือนพฤษภเออมิถุนากรกฎากรกฎาเนี่ยก็คือได้มาสองล้านนะคะแล้วก็เดือนเนี้ยนะคะสิงหาเนี่ยแปดเก้าวันเนี่ยก็คือได้มาประมาณแปดแสนกว่าละนะเก้าวันได้มาประมาณแปดแสนกว่าละโอเคปะเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้สคริปต์ที่ผ่านการทดสอบมาแล้วนะคะรับประกันเลยว่าคุณเนี่ยนะคะปิดการขายแน่นอนมีคนช้อปปิ้งกับคุณแน่นอนเพราะว่าหน้าที่คุณใช่ปะเวลาที่เขาพิมพ์มาบอกคุณว่าเสร็จแล้ว คุณจิ้มส่งจิ้มส่งอย่างเดียวมีแค่แรงนิ้วอะกดจิ้มส่งจิ้มส่งอย่างเดียวได้ปะทำความเข้าใจกับสคริปต์อะแล้วคุณกดจิ้มส่งจิ้มส่งอะได้ไหมคะ ได้ไหม มีแค่แรงนิ้วจดจิ้มจดเออจด กดจิ้มอ่ากดจิ้มส่งอย่างเดียว ไม่ต้องมาพิมพ์ตอบเขานะกดจิ้มส่งอย่างเดียวได้ไหมได้ไหมคะ ได้นะโอเคไหมทีเนี้ยเนี่ยคือสคริปต์ที่ผ่านการทดสอบมาแล้วที่ทำให้นกได้กำไรหลักล้านเลยที่ทำให้นกได้กำไรหลักล้านโอเคไหมทีนี้ทุกคนดูนะสิ่งที่คุณจะได้ใน ไลน์ โอ เอ เนี่ยนะคะสิ่งที่คุณจะได้ไปนะทุกคนหนึ่งคือมีระบบตอบอัตโนมัติให้คุณลูกค้าทักมาปุ๊บเขาโหลดเองลงทะเบียนผูกโค้ดกับคุณเรียบร้อยแล้วพิมพ์มาบอกคุณว่าเสร็จแล้วหลังจากนั้นคุณใช้สคริปต์ในการจิ้มส่งจิ้มส่งตอบกลับตอบกลับอย่างเดียวไม่ต้องมีตรงไหนมาพิมพ์เองนะคะไม่ต้องใช้ความคิดเยอะ ใช้แค่แรงนิ้วกดจิ้มอย่างเดียวรู้แค่ว่าเขาถามอะไรมาก็ตอบให้ตรงแค่นั้นโอเคป่ะทีนี้คุณดูนะนะคะคุณดูนะในแต่ละวันของเราจะมีคนที่ทักมาเห็นปะ <coughs> มีคนนะคะอย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีคนทักมาหนึ่งร้อยห้าสิบหกคนนะคะเห็นปะอย่างเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนทักมา สี่พัน คนเห็นปะ ตรงเนี้ยเขาทักมาเองนะนกไม่ได้เป็นไปนั่งทักหาเขาคุณคิดดูนะว่าถ้ามีคนทักมาหาคุณอะวันละร้อยสองร้อยสามร้อยคนอะ แล้วคุณมานั่งพิมพ์เองแต่ละประโยคคุณมานั่งพิมพ์กับเขาแต่ละประโยคเนี่ยนะคะคุณมานั่งพิมพ์เองเนี่ยทุกคน มันมันช้านะถูกปะเราก็จะตอบไม่ทันเขาถ้าคุณมานั่งพิมพ์เองเราไม่ได้กินข้าวกินปลาพอดีอะถูกปะถ้ามานั่งตอบทีละประโยคทีละคนทีละคนแต่ระบบของอ่า ไลน์ เอ เนี่ยมันง่ายตรงที่ว่าถ้าลูกค้าทักเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาโหลดเองแต่เขาก็ลงทะเบียนผูกโค้ดกับคุณเลยนะคะที่นกเปิดให้ดูเมื่อกี้พร้อมกับหลังจากนั้นเนี่ยใช้สคริปต์อะทำการจิ้มส่งจิ้มส่งแล้วก็คือจิ้มส่งอย่างเดียวมันก็เลยง่ายทำให้นกทำงานง่ายแล้วก็สามารถที่จะตอบลูกค้าทันกรณีที่ลูกค้าทักมาแบบเยอะโอเคไหมคะ <coughs> โอเคไหมเข้าใจนะทีนี้อ่าแล้วเรานะคะจะได้ลิงก์รหัสโค้ดนี้มา